สรุป 3 ประเด็นที่น่าสนใจของเกมระดับ 5 ดาวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะบอร์นมัธได้ 3-1 ครับ เรื่องที่ 1 ลายานเชกี้นักสร้างจังหวะสุดท้ายครับ ถ้าจะบอกว่านี่คือเกมเปิดตัวลายานเชกี้อย่างเป็นทางการต่อสายตาแฟนๆ ทั่วพรีเมียร์ลีกก็คงจะไม่ผิดมากนักนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาลายานเชกี้จะลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วหลายเกม รวมไปถึงมีส่วนร่วมกับประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วก็หลายลูก แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงให้แฟนๆ ได้เห็นแบบเต็มๆสักที และในเกมนี้รายานเชกี้ได้รับโอกาสลงสนามในฐานะ 11 ตัวจริง ทำให้เราได้เห็น 3 ประสานในฝันที่รอคอยมาอย่างยาวนานนั้นคือรายานเชกี้ ฟิลโฟเดน และเออร์ลิงฮาแลนด์ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผมถูกใจมากๆ ฟิลโฟเดนถอยต่ำลงมาหน่อย คุมจังหวะ เปลี่ยนรับเป็นรุก พลิกบอลกลางสนามและพาบอลขึ้นหน้า รายานเชกี้สร้างสรรค์จังหวะสุดท้าย create จังหวะการจบสกอร์ให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ ในส่วนของไอโรบอทเออร์ลิงฮาแลนด์ก็คงจะไม่ต้องพูดชมเชยอะไรกันอีกแล้ว 3 คนนี้เล่นกันทำให้ผมนึกถึงภาพดาวิดซิลบา เควินเดอบรอยแล้วก็เซอร์จิโอ อเกโรจริงๆครับ แม้ว่ารายานเชกี้จะยังติดจังหวะการเสียบอลง่ายๆอยู่บ้าง แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าของโคตรดีเลยครับ ประเด็นที่ 2 กัปตันแบร์นาโดกับตำแหน่งริเบโรครับ ใครจะไปคิดครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาแก้ปัญหาเกม pressing ของบอร์นมัธโดยการส่งพี่แบร์ลงมาช่วยเกมรับแกะ pressing จนแทบจะเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กของทีม และโดยทักษะการคล่องตัวการออกบอลสั้นยาวระดับพระกาฬ และลูกเก๋าลูกประสบการณ์ที่มีอยู่เต็มกระเป๋าทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แทบไม่เสียบอลให้กับบอร์นมัธเลยในแดนของตัวเอง แม้ว่าร่างกายจะไม่ใช่แบร์8ปอดอย่างที่เราคุ้นเคยเหมือนเก่า แต่วันนี้ก็พิสูจน์แล้วครับว่ากัปตันแบร์นาโดสามารถใช้สมองของตัวเองในการเอาชนะเกม pressing ของบอร์นมัธได้อย่างสวยงาม และประเด็นสุดท้ายขอมอบเครดิตให้แก่นักเตะที่เคยถูกด้อยค่า ข้อนี้ผมอยากจะขอชื่นชม 2 นักเตะที่มักจะถูกแฟนๆ รวมถึงผมเองด้วยที่เคยวิจารณ์พวกเขาในหลาย ๆ เกม คนแรกอย่างมัตติอุส นูเนส ไม่มีใครคาดคิดครับว่าอองตวนเซเมนโยหนึ่งในตัวรุกที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จะเจอปัญหาเป็นอย่างมากในการรับมือกับ playmaker ที่เล่นฟูลแบ็กได้นิดหน่อยอย่างมัตติอุส นูเนส นูเนสใช้ทั้งพละกำลังร่างกายและความขยันในการรับมือกับเซเมนโยตลอด 90 นาทีแม้ว่าหลาย ๆ จังหวะจะเอาตัวแทบไม่รอด แต่มัตติอุส นูเนสไม่เคยยอมแพ้ในทุกจังหวะและกัดไม่เคยปล่อยครับ เป็นที่มาของผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในเกมวันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ เกมไหนเล่นแย่เราก็ต้องวิจารณ์ แต่เกมไหนที่เล่นดีก็ควรจะต้องชื่นชมให้มากๆ แล้ววันนี้มัตติอุส นูเนสเล่นได้ดีโคตรๆเลยครับ อีกคนนึงอย่างนิโก้กอนซาเลสที่เคยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกด้อยค่ามากที่สุดตลอด 1 ปีที่ผ่านมา ที่ผมเจ็บปวดที่สุดคือแม้แต่แฟนๆซิตี้หลายๆคนเองก็ด้อยค่านิโก้ไม่ต่างจากแฟนบอลทีมอื่น แต่จากผลงาน pre assist การยกให้กับรายานเชกี้ การคุมจังหวะและการตัดเกมในเกมที่ผ่านมา ผมว่าณเวลานี้นิโก้กอนซาเลสพิสูจน์แล้วครับว่าเขาพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ตะกิดตะขวงใจในการลงสนามในตำแหน่ง holding midfield ของแมนเชสเตอร์ซิตี้โอเคแหละไอ้คำว่ายังดีไม่เท่าคนเก่ามันยังแปะอยู่บนหน้าผากของนิโก้อยู่เสมอ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านิโก้กอนซาเลสคือคนที่เล่นแย่แต่อย่างใด กับการเมื่อเปรียบเทียบนิโก้กอนซาเลสในช่วงเปิดฤดูกาลกับณเวลานี้ต้องบอกเลยว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเป็นคนละคนเลยครับ และนี่คือ 3 ประเด็นหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธได้ 3-1 นะครับ มีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe Channel City Center ด้วย